แล้วสิครับ เล่นปล่อยหลุดสปอยออกมาขนาดนี้ ก็แน่ชัดอยู่แล้วครับผมว่าตัวละครใหม่พรุ่งนี้ ก็คือซินยอพิงค์ที่เราเฝ้ารอคอยกันมาเป็นเวลานานแสนนาน ก็สปอยที่หลุดจาก Discord ที่ผมเคยทำไปตอนนั้นก็ถือว่าเชื่อถือได้ 100% แล้วครับผม เพราะว่าในสปอยนั้นเดรโรซา new set มันมีชูก้า มีเบบี้ไฟมีซินยอ แล้วก็มีดอฟฟี่หนุ่มที่กำลังจะปล่อย ซึ่งมาแล้วแน่ๆเบบี้ไฟซินยอก็มาแล้วแน่ๆ เหลือชูก้ากับดอฟฟี่หนุ่ม ซึ่งชูก้าน่าจะมาเป็นเดโรซา step 3ส่วนดอฟฟี่น่าจะมาเป็น Legend ตัวใหม่ ไม่ก็ดอฟฟี่มาเป็น step 3แล้วก็ชูก้าอาจจะมาเป็นตัว 3 ดาวแลกเศษก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผม ซึ่งถามว่าเอามาจากไหนจริงๆนะผมเพิ่งสังเกตเมื่อกี้เว้ย ตอนที่ผมดูคลิปตอนแรกอะผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรอะแต่ว่าพอผมมาย้อนดูรอบที่สองผมคิดว่ามันมีอะไรผิดสังเกต พอไปดู เดี๋ยวผมให้ทุกคนดู ไม่ใช่นี้สิเอออย่าย้อนกลับ เดี๋ยวดู เห็นไหมมุมบนขวาน่าเป็นรูปของตัวละครที่เราไม่คุ้นเลยใช่ไหมเอาจริงๆเนี่ยถ้าดูผ่านๆเนี่ยเราก็ไม่คุ้นหน้าอยู่แล้วนะครับผมก็คือแบบตอนที่ผมดูครั้งที่สองอะเฮ้ยเชี่ยอะไรวะทำไมมันไม่คุ้นเลยวะพอผมมองใกล้ๆชัดและซินยอนะครับผมตัวนี้สายวิ่งแดงครับผมเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นสายวิ่งสีแดงก็สายวิ่งตัวใหม่กำลังจะมาแล้วครับผมเป็นซินยอพิงค์สายวิ่งแดงครับผมก็ตามสปอยจาก Discord ที่แท้จริงเลยครับผมมาแบบตรงแบบผมขนลุกเลยครับว่ามันตรงในขนาดนี้นะครับผมโอ้โหคือของจริงครับผมก็ถ้าเกิดใครจะไปมโนว่าตัวต่อไปอาจจะเป็นเวอร์โก้โมเนตหรือว่าจะเป็นดอฟฟี่หนุ่มเนี่ยคุณมาถูกทางแล้วแต่ว่าเวอร์โก้เนี่ยมันมาแน่ๆแต่มันจะมาในอนาคตนะครับผมซึ่งในอันใกล้นี้ยังไม่มานะครับผมโอเคก็พรุ่งนี้รู้สึกจะมีปิดเซิร์ฟถึงบ่าย 3ด้วยนะก็เดี๋ยวพอเปิดเซิร์ฟมาก็ได้เจอด่านใหม่แล้วก็ซินยอด้วยครับผมโอเคก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นสั้นๆนะโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ